สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจุดอยู่ที่สวนเรนาปราเสริฐครับ หลังจากที่ฝนตกหยุดแล้วพี่น้อง กิจกรรมที่สวนเฮามื้อนี้คือเก็บผลผลิต ซึ่ง <laughs> บ่าวยุทธเพิ่งกลับมาจากพัทยาแล้วก็มาสวนเลยครับในบ่ายมื้อนี้ ฝนตกแห้งพี่น้องเพิ่งหยุดครับ ก็เลยสิไปเก็บผลผลิตมื้ออื่นบุญข้าวสาก สิไปฝากพี่ตอนน้องไปเบิ่งว่าผลผลิตของเฮามีหยังแหน่ที่เฮาปลูกไว้ไปตามมาครับ บ่แม่นว่าการมาให้มาสวนมันมีแต่เขาเลยพี่น้องเฮาต้องมีทุกอย่าง ตะไคร้หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งแล้วเห็นบ่
ใช่ค่ะ
นี่เอ้ยคาคา งามเลย หลังจากที่เฮาตัดเตียนเลยนะพี่น้องตัดเตียนเลยวันนี้ มันปงขึ้นมาไหม นี่ยังงามเลย ไป ตามมาครับตามมา ไปเบิ่งก่อนว่าพ่อเอาไป นำมานำมานำมา เขาบอกว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรเหมือนมาเบิ่ง ผลไม้ตามฤดูกาล กล้วย เห็นไหมครับน้ำว้าพันเตี้ย โอ้ นี่มันยังท่านพ่อเอาพี่น้องเพราะว่าบ้านในหลบเหลี่ยมมาเบิ่งไว้ หนึ่งเครือสองเครือ นี่กับท่านในพ่อเอา เพราะว่าบ้านท่านในท่านในเต็มที่เดี๋ยวให้มันหลบเหลี่ยมอย่างน้อยซะก่อน อู้จากหวีนี่หนึ่งสอง หนึ่ง สองสาม สี่ห้า ห้าหวี บาอยู่อยู่พัทยาขายหวีละสี่สิบถึงห้าสิบบาท แต่ว่าอยู่นี่มึงที่ละอันนี้หาหวีแล้ว อันนี้เด้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้แปดหวี น้ำว้าพันเตี้ยมา นี่คือเก็บผลผลิต นี่พันในออก อันนี้ออกแล้ว <laughs> เออ อันนี้เต็มที่แล้วพี่น้อง <laughs> พอตัดแล้ว อันนี้นี่ ที่ต้นมันหน่อยเครือมันหน่อยเนื่องจากว่ามันเป็น อายุของมันพอเขาปลูกตั้งแต่ปีหกสามหมุนไหม อันนี้มันปีหกหกแล้ว มันเบิดรุ่นนะ จริงๆแล้วการปลูกกล้วยคือปลูกแล้วเก็บผลผลิตต้องง่ายง่ายมองไปเรื่อยบริษัทมันสิหน่วยหน่อยลงหวีหน่อยลงนี่ เป็นตัวอย่าง นี่ครับเก็บผลผลิตแล้วหนึ่งวิสองวิสามวิพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ <laughs> ตาละเด้อ อืม นะครับ อ่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปเป็นปุ๋ย หรือบ่ซันก็เอาให้ปลา พี่น้องเมืองปลูกกล้วยเนี่ยปลูกทีเดียวเด้ ต้นแม่ได้แล้ว นี่ ลูก ได้กินต่ออีก นี่ได้กินต่ออีก ไป ไปเบิ่งว่าเขาไม่เหมือนไรเนี่ย เดี๋ยวแอดมินหาช่วยด้วยนะ เบิ่ง
ถือไปเฮ็ดหยัง วางไว้นี่ล่ะ
ไว้นี่เนาะ เดี๋ยวสิมองไม่เห็น นี่ดีอู้ อันนี้กับพ่อแล้วได้นี่ เอาเบิ่งพี่น้อง เต็มแล้วเนี่ยมันสลัดสลัดอันนี้แล้วกลมกลมแล้วหนึ่ง สองสามสี่หวีที่สี่ เฮ้ย สี่หวี ได้อีกแล้ว เท่ากับ ตัด
โยนลงน้ำแล้ว
เดี๋ยวจะเอาให้ปลา ไปมาเอาให้ปลาซับให้ปลา ไป อันนี้แค่รอบรอบคู่สาเด้ไปต้นนี้ก่อนไปตามมาครับ มีให้ไรอีกพี่น้อง โซนนี้เขาปลูก
นั่นนะ
เขาปลูกกล้วยกับ บักนาว บักนาวกับบักพร้าวน้ำหอม อาจสินั่นได้ยังน้อยเด้แอดมิน อาจสิ มียังก่อนมียุ่งในยังน้อยเพราะว่าฝนมึงเข้าตก
แม่นยุงหลาย
ยุ่งไร โอ้ข้าวมีบักนาว ฝนตกน้ำหงมึง เพี้ย ดู
อือบักนาว
บักนาวมึงคุณน่ะ คุณน่ะบักนาว คุณน่ะ นะครับมื้อนี้บ้าวยุทธได้ อ่าฮอร์โมนเขาเรียกว่าน้ำหมักเออน้ำหมักน้ำหมักหลักหมื่นจากเกษตรกล้วยๆมาเอามาใส่แล้วสิถือกินนะพี่น้องมันเป็นน้ำหมัก
ใช่แล้วเหรอ
ใส่แล้วมันเป็นน้ำหมักของสมุไอผลไม้น้ำหมักผลไม้ เป็นมีทุเรียนมีมังคุดมีอย่างหลายๆอย่างที่เพิ่นปลูกเพิ่นนั่นเฮ็ดมาให้เอามาใส่แล้วเบิ่งบักนาวป๊าด ดูดูดิดูนี่ ดูดิ น่ะ เต็มเลย
นั่นหลายก็หลายโพดนะ
ครับมะนาว
ป่ะ
เทียบเลยครับไปเบิ้งไปตัดกล้วยต่อ อันนี้คือได้กินตาม ตามเวลาเพราะว่าไม้ผลแต่ละชนิดเขาสิมีเวลาของเขานะครับ บักนาวเนี่ยเขาก็ปลูกประมาณปีหกสี่เนาะ
อืม
ปีหกสี่ เกิดปีหกห้าเนี่ยเขาก็ได้แล้วกล้วยนี่ได้ก้อนมูเลยได้ก้อนนะครับบักพร้าวต่อไปก็จะเป็นบักพร้าวตอนนี้คือกล้วยได้แล้วมะนาวได้แล้วเหลือมะพร้าว
มะพร้าวก็ต้องเอากล้วยออกไหม
แม่น มะพร้าวก็เดี๋ยวมันก็กล้วยมันก็สิเบิดเบิดรุ่นของมันไปเอง อันนี้ใส่เม็ดบักอือมาหยอด อันนี้น้ำขัง
โอ้ถั่ว
แล้วก็ใส่ไอ้ปุ๋ยขี้หมูมาหยดเอาปุ๋ยขี้หมูมาห้อย
นี่
นี่ไงมาดูว้าว น้ำหงหลายพี่น้อง นี่มึง เหลืองแล้วอะนี่เห็นปะ
อ้าว โอ้
แทนที่เขาสิมาหน้าเดี๋ยวเบิ้งตะเขาพี่น้องเห็นปะเขาได้กล้วยมากินน้ำ เนี่ย นี่คือผลผลิตดูสิ
แก่ละ
แกอะไรมันอิ่มลายโยมันแตก
อืม
มึง สวยงาม เนี่ย นี่นี่กันเขาไปขายกันหลายบาทอยู่เนี่ยแต่เขาบ่ขายเขาไปกินเอง กันเขาไปซื้อ นี่ก็คืออะไร กะเพรา
กะเพรา
เต็มเลยครับพี่น้อง กะเพราเต็มเลยเนี่ยมีแต่กะเพราเด้ อุ้ย <laughs> แอดมินเอามีดให้หน่อย เอามีดให้หน่อย <laughs> นะครับแล้วต้องตัดต้นเขาออก ชึบ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยต่อไป หรือประสันบายุดเก่าไปไปให้ปลา
โยนลงเลย
โยนเลยเตี๋ย
อืม
โยนในปลาเลยพี่น้อง
อืม
นี่มะพร้าวน้ำหอมก็ต้องรอ รอต่อไป
แต่โซนนี้มะพร้าวน้ำหอมนี่โอเคมากเลย
โอเค เยี่ยมเลยแหละ เอาถังมาด้วยไหมเดี๋ยวจะเก็บมะนาวด้วย นี่พี่น้องเบิ้ง เราจะปลูกผสมผสานด้วยพี่น้องมึงกับข้าวแต่ถ้ามาเข้ากับผัดกับข้าวก็ได้ ในน้ำมีปลา ในนาเรามีข้าว แต่ถินมูนี่ก็ต้องฟันออกเพราะว่า มันหลายโพด อันนี้มันมากับอัน
คิดว่า
มันมากับปุ๋ยมูล มูลสัตว์ ขี้งัว หลายนี่นี่ได้อีกแล้ว
ไปเฮ็ดบุญมื้ออื่น
ฮะ
เอาไปเฮ็ดบุญมื้ออื่น
แมนบุญข้าวสากนี่เด้การทำว่ามีเขาก็ไปซื้อได้นี่ เห็นไหม
อืม
ได้อีกแล้วหนึ่งเครือ เนี่ยเสร็จแล้วเขาก็ นี่เป็นอาหารปลา ลงเลย อันนี้เวลาเขากับซัดจังน้อยเขามีเวลาเขากับ <laughs> ทำแล้วสบายไปหน้า
ปรับสภาพน้ำ
จ้ะ
<laughs>
ปรับสภาพน้ำ จริงๆเราต้องแต่งใบน้ำพี่น้อง เนี่ย มาอยู่ตรงนี้เวลาเนี่ยต้องแต่งใบน้ำ เพราะว่า ว่าให้มีมีใบแก่สังเกตว่ากล้วยประโยชน์สิบ่ค่อยมีใบแก่ น้ำก็คือมาครั้งหนึ่งกับแต่งครั้งหนึ่งเนี่ยตัดออกเลยครับ เพราะว่าให้เขามีอันพวกเชื้อรามาเกาะในนี่นะ เอาไว้จัก หกเจ็ดแปดใบก็ได้ ไป ตามมาต่อ
แต่กล้วยพันธุ์เตี้ยมันเตี้ยดีนะ
เตี้ยนวะแมน
บ่ต้องยาก
แมนใช่เลยแอดมินเพราะว่า คันสูงเดี๋ยวสิมีส้นสูงเดี๋ยวพาไปเบิ้ง ส้นสูงนี่เฮ็ดให้หยังมาติเฮ็ดให้มัน มันล่มเวลาล่มมาล่มแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คันเฮาบ่คันเฮาบ่หาไม้ค้ำนี่ มันหนาเครือมันล่มพอล่มปุ๊บนี่ลูกมันยังบ่ทันได้แก่บ่ทันได้แก่เกินไปนี่มันสิหักลมพอล่มปุ๊บนี่
บ่ได้กิน
ผลเสีย นะครับแต่ว่า อันนี้คือเตี้ย จริงสิ่งที่ว่าอยู่สิพาพี่น้องเบิ่งคือนี่คันเฮาบ่ บ่ได้แต่งใบเขานี่เห็นบ่ จะเป็นสีน้ำตาลเนี่ย มันจะเกิดเชื้อราเด้ แต่เขามีโอกาสพี่น้องผู้ใดมีโอกาสก็แต่งใบเนี่ย แต่งไว้ นี่เห็นบ่
แต่อันนี้ยังบ่นั่น
เริ่ม นี่ยังว่าได้ได้
อืม บักพร้าวต้นนี้
มะพร้าวนี่ก็งามเห็นบ่มะพร้าวมะพร้าวเนี่ยปลูกสองรอบรอบยังต้นนี้เนี่ยปลูกปลูกที่เรามาเสริมเพราะว่า เขาตาย ทำ
จมเหรอ
แมน มันก็ธรรมดาพี่น้องต้นมีต้นเกิดต้นบออย่างต้นนี้นี่ปลูกก่อนนี่มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอม จากจากน้องออด น้องออดว่าฟังว่า เบิ่งจากทางของเขาเนาะ ทางเล็กมันเป็นทางไง ทางเล็กก็คือไอ้ก้านเขาเนี่ยเนี่ย เนี่ย ทางนี้ว่าในเจอดวงพี่น้องท่านในเจอดวงคันเฮามี
อืมอย่าถามหามัน <chuckles>
ถ้าเฮามีการป้องกันก็สิดีเพราะว่าสิเป็นใส่ ลูกเหม็นหรือฟูริดานเนาะมาหยอดหยอดน้ำซอกนี่แต่ว่าแถวนี้โซนอีสานนี่ มันบ่ทันค่อยมี อีกหนึ่งสิ่งเดี๋ยว บอกพี่น้องนะ แอดมิน หัวส้นกล้วย เบิ้ง ต้นอันนี้ไหม ต้นอันนี้ปักเก็บเจียด้วยพี่น้องนี่
ตัดออกนะ มันหยุม
นี่ ปักเก็บเจียด้วย นี่พ่อไป
ยังยังบ่ลบเลย
ยังพ่อพ่อเอา นี่แหละมันก็คือได้เลาะเบิ่งความสวยงามของ กล้วยของธรรมชาติและหนึ่งสิ่งที่ผู้ใด อ่าขุดขุดบ่อเลี้ยงปลาอันนี้เด้อปลาเลี้ยงกินพืชพี่น้องต้องมีไว้นี่เขาเรียกว่าผักชะยาคนกินก็ได้ปลานี่มักเลยพี่น้องแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายมาก
ตัดออกแล้วเสียบไปนะยศ
แน่นนี่เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่ามัน มันกินขนาดไหนเนี่ยแห้งตัดแห้งแตกจังสี่เลย ไปเบิ่งไปเบิ่งปลา พาพี่น้องไปเบิ่งปลาเนี่ย เนี่ย เขาเลี้ยงอยู่เลี้ยงกิน เนี่ยซ้ำนี่ไหม นี่เบิ่งปลาเด้อเขามากินเด้อ ปลูกง่ายๆ เนี่ยเสร็จแล้ว ขันน้องจะปลูกว่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ่อจะเรียนให้มั้ย นี่ก็คือเอาให้ปลาบ่ได้เสียประโยชน์ปุ๊บ <laughs> เสียบเลย นี่แหละ แล้วเขาก็เกิด ง่ายๆครับผม ผักชายาคนก็กินดี หรือคะน้าเม็กซิโกเนาะข้าเจ้าก็จะเอาไปผัดเอาใบอ่อนๆในผัดแห้งใส่ต้มมะม่าแห้งแซ่บ คุณปลาเขาหมัก นะครับแห้งเขาปลูกไว้หลายเต็ม เต็มไอ้คลองใส่ใกล้หรือว่าเต็มซาเนี่ยว่าให้ปลากินเนี่ยสุดยอดปลาเขาหมัก ไปไปเก็บจับกล้วยต่อพี่น้อง บักนาว มวนบักนาวธรรมดา บักนาวบักนาว หน่วยใหญ่ เออ มึง ปื๊ด นี่มึง น่ะ บักนาวปลอดภัยปลอดสาร นี่บักนาวเดี๋ยววิธีการกินบักนาวบ่ให้สมเดี๋ยวบ่จะกินในเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อกินมะนาวยังไงไม่ให้เปรี้ยวเราจะกินในเบิ้ง อันนี้เก็บมึงที่ละ
เมื่อวานแม่ก็เก็บไปถังนึงพุ่นนะ
เหรอ แมน เก็บมะนาวใกล้เก็บมะนาวปุ๊บเจอกล้วย ยางบับปับมาเอา ฟังนี่ เห็นปุ๊บเห็นบ่นี่ ได้กล้วยแล้วก็ ปุ๊บสับเลย
อืม
ได้กล้วย ลงไปดีสักก่อน นี่ครับ จะเคลื่อนแล้วเหรอฮะนี่ เรียบร้อย ได้แล้วหนึ่งเครือ อันนี้นี่ ยังแปลงนี่เนี่ย บายุดปลูกแล้ว บัดนี้บายุดสีลือออก ลือออกบายุดก็เลยต้องมาปลูกใหม่ จากแปลงนี้พี่น้องปลูกตั้งแต่ปีหกสามนี่นี่ ปลูกในปีหกสาม ส่งผลผลิตจนว่าตอนนี้คือปีหกหกแล้ว ยังได้อยู่ได้กินแล้วก็ยังได้พันธุ์ขยายนอได้แบ่งปันพี่น้องมิตรสายสายเขียวพร้อมนะครับ ประโยชน์ของต้นกล้วยใส่ได้เบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง รากของเขากับบำรุงดินดีเฮ็ดให้ดินฟู เฮ็ดให้ดินดีนะครับ แล้วก็ใบตองก็ได้ต้นกล้วยก็ได้ ลูกกล้วยแห้งแซ่บนี่ขยายต่อเห็นบ่ ข้างๆกันนี่แหละ ขยายเพิ่มอีก
เพิ่งปลูกไปได้จากเดือนนะ
อ่า
อาจจะสองเดือนนะ
น่าจะสองสองเดือนนี่น่าจะสองเดือนนี่กำลังงามแล้วเห็นบ่
พาไปพาไปเบิ่งนะ
มาเบิ่ง ต้องยกยกล่องเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่าวยุทธยกล่องเด้อก็มาสั่นในน้ำเห็นบ่ที่มีน้ำเนี่ย ก็เอานอกล้วย ตัดมาปลูกพอปลูกปุ๊บนี่ หลายๆคนอาจจะปลูกแบบไม่ต้องเอาใบออกสินะพอได้หนอมาปุ๊บนี่ก็ขุดหลุมแล้วก็ฝังเลยพอเอาใบออก
นั่นไงที่แม่เฮ็ดอ่ะ
เออแม่เฮ็ดให้มันสิแตกต่างเลยนะพี่น้องพูดนะ แต่ว่า บ่าวยุทธว่ามันบ่โอเค
ต้นมันบ่ใหญ่
มันใหญ่ซ่า
ใส่ ต้นมันบ่อวบ
เออต้นบ่อวบต้นใหญ่ซ่า บ่อยู่กับเล็กเนี่ย พอมาปลูกตัดเลย ตัดเลยประมาณจากศอกหนึ่งก็ได้หรือประมาณจาก สองคืบก็ได้ตัดแล้วมาปลูกขึ้นมาเขาเริ่มแตกขึ้นมาไหมนี่ สีอวบต้นสีอวบต้นสีใหญ่ดีเพราะว่าเขาต้องเขาต้องสั่งลำต้นเขาก็มาสั่งใบแต่ว่านั้นปุ๊บเขาต้องไปเลี้ยงใบเพราะใบมันใกล้ตายแล้วไหม
อืม
ไม่ต้องไปตัดออกสักก่อน นี่งามแล้วพี่น้องอันนี้ปลูกวางสองเดือนที่แล้ว เป็นแถวซ้ำนี่กับพ่อกินเดี๋ยวเขาก็ต้องขยายนออีกนะครับ น้ำว่าพันเตี้ยนาปลูกแล้วพี่น้อง นะ สุดยอดบอลูกบอใหญ่ แล้วก็รสชาติกับบ่หวานเกินไปแซ่บ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมากเลยแนะนำหุ่นเจอแล้วสองเครือ
บ่สูง บ่
ไปอุ้ย มาเอมินตามมา เนี่ย
ไปค่ะ
ได้แล้วสองเครือ
แต่ปกติแล้วเครือเขาจะใหญ่นะ แต่อันนี้มันคือมันคือแปลง
แมน คือรุ่น มันมันหลายรุ่นแล้ว
อืม
มันหลายรุ่นแล้วเพราะว่าตั้งแต่ปีหกสาม ปกติแล้วเครือเขาสีใหญ่มากเลย แล้วก็ การปลูก พี่น้อง ให้เบิ้ง ได้ได้อีกเครือหนึ่งไอ ถ้าเขาปลูกแล้ว อยู่ใต้ห่มไม้นี่ มันสิบ่ได้ผลผลิต มันบ่มีแสง ฉะนั้นแล้วบอกพี่น้องว่าคันปลูกไม้ผลได้จะอยู่ใจต้นไม้ใหญ่สิบ่ได้ผลผลิตเลยยังบ่อยู่ตอนแรกปลูกเฉพาะต้นนี้เด้ ต้นกล้วยมันนี่ต้นโพกับต้นก้ามปูเนี่ยเพิ่งเอามาปลูกที่หลัง บัดนี้นี่มันมันใหญ่เร็วแหมต้นก้ามปูมันโตเร็วมากต้นโพก็ใหญ่เร็วมาก ต้นกล้วยก็เลย ต้องเบิด เพราะว่าปลูกเป็นพี่เลี้ยงตอนนี้เขาเริ่ม เริ่มไปแล้ว เขาก็ต้อง ทำการย้ายเขา
อืมเอาไปให้เอาไปให้ป้า
แอดมินบอกไปปลาว่าซั่น นี่อีกเครือหนึ่ง ให้ปลากันง่ายๆทีละ นี่อีกหนึ่งเครือนี่เห็นไหมพี่น้อง เต็ม ชึบ ผลไม้ เป็นที่สิ่งที่ทุกคน ต้องกินต้องหามาปลูก กินตั้งแต่น้อยจนเฒ่ากล้วยนี่พี่น้อง ทุกสวนต้องมี เกิดมาเนี่ยพี่น้องเพราะลืมตาป่าแล้วอุ้งแวแวมาเนี่ยกินเขาป้อนกล้วยเลยเด้ นะครับเราเฒ่ามากยังดี เรียบร้อย ได้กล้วย อันนี้คือแปลงนี้ได้ทั้งหมดนะจะประมาณ หาหกเครือนะหกอันนี้ก็สามแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเอาอีกเพราะว่ารอบแปลงอีก ด้านปุ่น ไปไปน้ำกัน ตามมาแอดมินเดี๋ยวเพิ่งเหนื่อยนะ ฝนตกบ้าง ไป
ตัดกิ่งนั่นน่ะต้นโพ
<laughs> แตงจริงบ่
อืม
พี่น้อง บักนาว ปื
ย่านหากมันเน่าเนาะ
ด คุณน่ะ
น้ำไหล
คุณน่ะ มะนาวไรเม็ดบ่แม่นบ่ ไรเม็ดนะเอามาจากไอ้โคราชไหม มะนาวไรเม็ดเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเป็นจังไดก็ กินจังไดผสมนี่สิซิมให้เบิ่งมึงมึงมุย เกือบซ้ำกำปั้นถูกไหม โอ้โห
โอ้ยยุงกัด
เนี่ยพี่น้องไม่อยู่ไม่กิน ปลูกอยู่ปลูกกินเอากิ่งตอนมาปลูกใส่ขี้หมู เบื้องผลเขา โอ้ยอ่อนซอนมีความสุขอันนี้ก็เป็นต้นโพ แต่มาจากวัดน้ำเขียว
ป่ะ
ก็ไป ตามมา นี่เป็นอีกโซนหนึ่งที่เขา มีความภาคภูมิใจหลายนั่นก็คือ โซนอุโมงค์ต้นไม้ นะครับซึ่งมีหลายหลายชนิดมากเลย ที่ให้พี่น้องได้เห็นอันนี้เขาเริ่มต้นปลูกครั้งแรกเลยคือปีหกสอง นี่ครับเป็นโซนนี้แหละ ตะกี้พี่น้องกล้วยสิบักงามเลยเด้นี่กล้วยยังงามบัดนี้มันสิเหลือซ้ำนี่แหละพอยังไงดี ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง พอเขาเบิดอายุแล้วนี่พอมันมีต้นไม้มาบัง พอมีต้นไม้มาบังปุ๊บนี่ กล้วยเขาก็สิเริ่ม ลดบทบาทลงนะครับกลายเป็นพี่เลี้ยง เหลือซ้ำนี่แหละเขาต้องเอาเขาไปปลูกใหม่นี่พี่น้องเป็นโซนที่ภาคภูมิใจหลาย ด้านขวานี่ด้านนี้พี่น้อง เป็นไผ่สร้างมนไผ่ใช้ลำ นี่ครับได้ใช้ประโยชน์แล้ว ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับไปเฮ็ด ห่านผักไปเฮ็ดคอกสัตว์นะแล้วก็อยู่โรงเรียนลูกออกไปเฮ็ดกิจกรรมของมหาลัยก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วไผ่สร้างมนกินนอก็ได้นะครับใช้ประโยชน์ก็ดีใบเขากลายตกลงมากลายเป็นปุ๋ยก็ดีเป็นโฮม ลมพัดโอ้ยสวยงามแล้วก็ได้ยินเสียงนะ อ่อนซ่อนบรรยากาศดีและด้านนี้ก็จะเป็นไม้ผสมผสานพะยุงไม้สะเดาพะยุง ล้านพุทธนี่เป็นนี่ปลูกเพิ่มเติมเป็นตะเคียนทอง อันนั้น ปลูกเพิ่มเติมครับ นี่ ย่างบ่ได้ บ่ได้ตากแดดเด้ เดินในร่ม มาตามมา เป็นโซนที่เขาภาคภูมิใจหลายพี่น้องมันเป็นไม้ผสมผสาน เขาปลูกไว้ แล้วจะพาพี่น้องไป ตัดกล้วยอีก
โอ้ยยุงกัด
นะ
ยุงกัดบ่ได้ใส่เสื้อ
แม่ต้องระวังแน่เรื่องยุงเห็นปะ นี่
ก็ยังอุตส่าห์ออกให้กินเนาะ
ได้อีกแล้วเห็นไหม นี่แหละพี่น้อง
นี่นี่คือต้น อ่ากล้วย
ใส่
กล้วยพันธุ์พื้นบ้าน
อันนี้กล้วยกล้วยน้ำว้าพื้นบ้าน
สูงเนาะ
แม่มันสูง เห็นปะมันสูง แล้วเขาก็ได้ผลผลิตแล้วนี่ ชึบ อืม เห็นไหมเนี่ย ก็ได้ผลผลิตได้เลย ได้อยู่ได้กิน เขาปลูกผสมผสานก็นอกสิได้ไม้ป่าเขาก็ได้ไม้ผลสะก่อนเขาก็ได้กินกล้วยสะก่อน ห่อข้าวต้มฝากพี่น้องบุญก่อสากแล้วก็ ตอนนี้เขาเรียกภาษาอีสานอยู่ท่านี้เขาเรียกว่าการไปเยี่ยมไปไปส่งข้าวสารเนาะ บ้านในตาดอกกันไปหาสักก่อน ไป แอดมินยุ่งกัดแล้วพี่น้อง อันนี้กล้วยส้นด้านนี้ที่เป็นกล้วย มันภาษาอีสานเรียกว่ากล้วยอีอองไหม กล้วยอีออง ไปนี่สักก่อนมาที่นี่ เห็นบ่พี่น้องให้เบิ่ง เนี่ย เขาสิเขาสิน้อย บ่คือน้ำว้าพันเตี้ยเด้ หลังจาก แป๊บนึงเนี่ยเขาสิเริ่มเขาสิเริ่มอ่อนน้อยน้อยลงตัวรีบแล้วก็ผลผลิตคันเขาปลูกอยู่ในโฮมเห็นบ่ ออกเครือนิดเดียว นั่น นั่นคือเบิดอายุของเขาแล้วเพราะว่าเขาปลูกพร้อมกันตั้งแต่ปีหกสอง นะครับ
ไผมักพันธุ์อิหยังก็ช่าง แต่สวนนี้มัก
น้ำว้าพันเตี้ย มันเตี้ยมันจัดการง่ายนะครับมามาเบิ่งพี่ก่อน อันนี้ อันนี้อันแขนง
อุ้ย ตัดให้มันนั่น เดี๋ยวมันจิเสียบตา
นะต้องต้องเอาออกจักหน่อยพี่น้องเพราะว่า จริงๆแล้วมันบ่ บ่มีแขนงที่น่ารำคาญหรอกมันบ่มีหนามแต่ว่ามันเป็นแขนงอ่อนๆของไผ่สร้างมน ถ้าเขาแต่งช่วง อ่อนๆเนี่ยมันสิง่าย นี่ อันนี้กล้วยพื้นบ้าน เนี่ย กล้วยอีอ่องเห็นบ่พี่น้องคุณน่ะล้มอยู่พุ่น
โอ้โห
พุ่นน่ะ ล้มแล้วนี่ละนาดเลย
มันสูงอะ
ยังบ่ทันเห็นหยังเขาเห็นบ่ ล้มแล้วเพราะมันสูง นี่เบิ้ง สูงเกินไป นะครับ
ไป ไปแต่งกิ่ง เอ๊ย ไปแต่ง
สูงมาก
กาบก็บ่ได้เนาะ
แมนเนี่ยมึง
อา
มันสูงพูดน่ะล้มไม่พูดนี่ล่ะ นี่ แต่ว่าขันเขามีใหม่มันบอกกว่าเขาจะออกปีสุดปีก็จะก็จะลูกจะแก่เนี่ยเขาก็ต้องหาใหม่มาก คำไว้การคำก็ต้องคำไปถึงวิธี บางเที การคำเขาจะไปแท่งสะดือต้นกล้วยต้นหยังเลยพี่น้อง มัน ไอ้ ที่โบราณมันถือ เบิ่งที่ล่ะ คุณอ่ะมันหัก ส่วนนี้มัก น้ำว้าพันเตี้ย มึง
มีบ่ล่ะ
โอ้ย ไอ้เคยนั่งก่อนมันตายก่อน
ตายแล้ว มันก็สมควรตายวะมันบ่ได้แดดนำ
แมน มันตายก่อนเพราะว่า เบิด อืมบ่ได้แดด ไป เรียนรู้กันไปครับแต่ว่าเห็นบ่ ต้องไปตัดเอาได้พุ่น ล่มเบิดแล้ว
มีอยู่บ่
อันนี้ว่าในล่ม อันนี้เริ่มแล้ว อันนี้ แต่ว่าข้อดีของไอ้ กล้วยอองบ้านเฮานี่พี่น้อง คือ ลูกเขาจะใหญ่เมื่อเบิ่งลูกเขา เห็นบ่
ลบแล้วนะ เอา เอาเลย
ฮะ
เอาเลย
เดี๋ยวจะเอาแต่ว่าเห็นบ่ลูกมันใหญ่มันเต็มแต่ว่า เขาต้อง มันต้องเสี่ยงต่อการล้มมันต้องเสี่ยงต่อการงวย
ข้าม
นี่ก็ลูกใหญ่แต่ว่าขันเฮา มีเวลาเฮาต้องหาไม้ไผ่หาหยังเนี่ยมาค้ำมันก็สิได้ บ่ขันบ่ค้ำให้มานอนอยู่พุ่น บ่งั้นบ่ทันได้แก่ซ้ำ ตอนนี้สิตัดแล้วเด้อ ปึ๊บ ได้แล้วหนึ่งหวี
หนึ่งเครือ
นี่ นี่แหละพี่น้องกันนะมาให้มาหน้า ก็ได้ ได้อยู่ได้กิน
บ่ไปตัดต้นมันลงอ่ะ
โอ้ ฮะ
ไปตัดต้นมันลง
นี่มึง
โอ้ย
ลูกไง ลูกใหญ่อวบมันอวบก้อนนำว่าพันเตี้ยเลย ทายพี่น้องมึง ได้ไปตัดต้นมันลงก่อน
มึงยุงกัด
โอ้ยุ่งกันได้หลายพี่น้องเพราะว่าฝนหัวตะเศร้า เนาะ
ตัดลงน้ำเลย
จ้ะ
แหนเบิดเราบ่มีแนวกินแล้วป่า
ยังไม่ได้แก่เลยนี่เห็นบ่น่ะ มันล่ม แต่ว่า ต้นมันก็ยัง เลี้ยงลูกอยู่เขาก็เลยต้องปล่อยไว้
แม่นบ่
เออมันก็สิสิบ่สวยงามแต่บ่เป็นหยัง เสียดาย
น้องมา
เสียดายต้นนั้นก็ ต้นนี้ล้มลงน้ำ อืม ต้นนี้ล้มลงน้ำกับบ่ทันได้บ่ทันได้ตึงเลยพี่น้อง บ่ทันได้ตึง มันล้มเพราะว่ามึงเงาเขา เงาเขาไอ้ ชุ่มน้ำมากไป คันนี้คำขึ้นสันสีดีนี่
อืม
บอกแต่ว่าพระท่านในพ่อเอาไหมเนี่ย ยังพระท่านในแก่เลย พระท่านในแก่เลยแต่ละลมแล้วเสียหาย กว่าเขาจะออกลูกให้เรากินนี่เป็น
เกือบปีนะ
ต้นกล้วยนี่เป็นหนึ่งเกือบปีนะพี่น้อง
แปดเดือน
แมนแต่ว่าก็ต้องเอาไว้สักก่อน ตัวตัวนี้ได้แล้ว ตัดเครือต่อไป ข้อดีของกล้วยอองนี่รสชาติสิหวาน ไอพี่น้องในชุมชนในพื้นที่จะชอบ หวานแล้วก็ลูกใหญ่ นะครับแต่ว่ามันต้นสูง นะครับ จากสูงมาสูง อืม มาสิพามาเอา
เอาอันนี้ยางสูงเลย
เอายัง
อ่า เอาตัดเลย
ครับนี่ต้นหนึ่งครับแต่แรกอีกหนึ่งเครือคุณนะ วิธีการตัดง่ายๆตัดตรงนี้ จริงๆแล้วมันต้องใส่มีดได้พี่น้องบ่าวหยุดเอาเอาเกลียวมาใส่ซื้อ เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลย งามๆ
ตัดต้นลงน้ำ
ปึ๊บ กล้วยก็เอาไป ให้ปลา อืม
อืม
โอเค
ให้อาหารปลา
แมนเรียบร้อยครับ
โอเค
นี่คือผลผลิตที่เกิดขึ้นภายในสวนของเรา นะมีอยู่มีกินนะครับแล้วก็ มีแบ่งปันกันผู้ใดสร้างรายได้ก็สามารถสร้างรายได้ได้ กล้วยสำคัญพี่น้องอยากให้พี่น้องมีนะครับปลูกอยู่กินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามสวนนาปราเสริฐหรือช่องบ่าวยุทธพาจ้วดครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับลาก่อนครับสวัสดีครับ